สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฮอยไทยอีสานสิพาเอาขิงสดมาเฮ็ดเป็นยาแก้ไอ กัดเสมหะ ละลายเสมหะ แล้วก็บรรเทาอาการหวัดเนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่งขั้นตอนวิธีเฮ็ดกันเลยจ้ะ อันดับแรก เอาขิงสดมาหั่นเป็นแว่นบางๆ สรรพคุณของขิง นอกจากจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระแล้ว ยังช่วยชะลอความแก่ ชะลอการเกิดริ้วรอย และก็มีส่วนช่วยต่อต้านการเกิดมะเร็งได้เป็นอย่างดีจ้ะ นี่ก็แค่สรรพคุณบางส่วนเนาะจ้ะ ที่เราหยิบยกตัวอย่างมาเว้าให้ฟัง ขั้นตอนต่อไป พอหั่นขิงเสร็จแล้ว เราก็เอาขิงไปตากจ้ะบัดทีนี้ ตากแดดให้แห้ง ถ้าแดดจัด ให้ตากแดดเดียวก็พอจ้ะ นี่ก็เป็นขิงที่เราตากจนแห้งแล้วจ้ะ จากนั้นเราก็สิเอาขิงที่ตากจนแห้งแล้ว มาตำให้ละเอียดจ้ะ พอเราตำขิงให้ละเอียดแล้ว เราก็จะเอาขิงที่ได้นี่ล่ะจ้ะ มาชงกินมื้อละสองถึงสามเทื่อ จนกว่าอาการไอ มีเสมหะติดคอ จะค่อยทุเลาลง แล้วก็หายเนาะจ้ะ หรือว่าจะดื่มกินเพื่อบำรุงร่างกาย ดูแลสุขภาพของเราซื่อซื่อก็ได้จ้า สำหรับขิงที่เราตำละเอียดแล้ว เราก็เก็บใส่ขวดโหลเอาไว้ได้ เพื่อจะเอามาชงกินอีกได้หลายหลายมื้อจ้า สำหรับวิธีชง ให้ชงกับน้ำร้อน ใช้ผงขิงอยู่หนึ่งช้อนชาก็พอจ้า เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดวิธีชงน้ำขิงแบบบ้านบ้านเราจ้ะ โดยการเอาผ้าขาวบาง ตัดผ้าขาวบางออกเป็นผืนน้อยน้อยก็พอจ้ะ แล้วเราก็ตักผงขิงใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาจ้ะ จากนั้นเราก็แกว่งผ้าไปมาอยู่สามสิบวินาทีก็พอจ้า เสร็จแล้วเราก็เอากากไปทิ้ง ส่วนผ้าเราก็เอาไปล้างตากแห้งไว้ เพื่อจะได้เอากลับมาใช้อีกเทื่อหลังจ้า นี่ล่ะจ้า เราก็สิได้น้ำขิงแบบสดสดมากินเนาะจ้า โดยที่บ่ได้ผ่านขั้นตอนกรรมวิธีอิหยังจากโรงงานเนาะจ้า เป็นน้ำขิงบริสุทธิ์เพียวๆเลยจ้ามากินนี่ ถ้าผู้ใดอยากจะให้มีรสหวาน มีรสเปรี้ยว ก็เติมน้ำผึ้งหรือว่าเติมน้ำบักนาวก็ได้เด้อจ้า และนี่ก็คือประโยชน์ของขิงเนาะจ้า ถ้าผู้ใดถูกใจฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฮอยไทยอีสานแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ